การหว่านพืชนั้นเป็นเหตุ ผลแห่งพืชนั้นนะเป็นฝ่ายผล กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง เมื่อบุคคลทำกรรมดีก็ย่อมได้ผลดี เมื่อบุคคลทำกรรมชั่วก็ย่อมได้ผลชั่ว ทีนี้มันก็จะมีปัญหาสับสนนิดหนึ่งว่า พอทำเหตุปุ๊บก็อยากได้ผลปั๊บ ตรงนี้ใจร้อน <laughs> เมื่อไม่ได้ดังใจก็พานพาโลเข้าไปอีกว่าโอ้มันไม่มีบุญมีอะไร เพราะฉะนั้นบุญนั้นฝ่ายที่เป็นมโนกรรมที่คิดว่าจะมาทำบุญกันนี่มันได้เริ่มขึ้นในใจก่อนแล้วบุญได้แล้ว วันนี้ตื่นขึ้นมาก็พร้อมกับบุญเลย ทุกท่านตื่นขึ้นมาตั้งใจเหลือเกินมาทำอะไรต่ออะไรเตรียมตัวเตรียมใจว่าวันนี้จะเดินทางไปทำบุญ นั้นท่านทั้งหลาย บุญเกิดแล้วได้บุญแล้วส่วนกุศลนี้ยังอยู่ กุศลนั้นแปลว่าความฉลาด กุศโลภาวะเข้าใจข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าว เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่สุดก็คือการจะต้อง ฟัง หาความรู้ความเข้าใจในทางหลักธรรม ท่านไปทำบุญทำทานอะไรก็ตามมากๆถ้าท่านไม่มีโอกาสได้ฟังธรรม ได้รับความรู้ความฉลาดความเข้าใจกลับไป ยังไม่ชื่อว่าท่านได้กุศล ท่านได้เพียงบุญ แต่บุญนั้นส่งไปไม่ไกลนัก ถ้าไม่ได้กุศลบุญจะส่งไปถึงสวรรค์จบแต่ถ้าได้กุศลบุญจะกุศลจะส่งไปไกลจนข้าม ล่วงโอคะสงสาร ไกลแปลว่าสาม สิกขา เป็นภาษาบาลี ตรงกับภาษาสันสกฤตว่าศึกษา ภาษาไทยก็ได้มาจากสันสกฤตว่าศึกษา ไตรสิกขาแปลว่าการอบรม ฝึกฝนอบรมสามระดับ ศีล สมาธิ ปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี่รวมแล้วก็คืออริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดนั้นคือตัวพรหมจรรย์คือตัวศาสนาพุทธทั้งหมด ถ้าไม่เข้าใจศีลสมาธิปัญญาไม่เข้าใจอริยมรรคมีองค์แปดก็ไม่เข้าใจศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าเรียกว่าอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคพรหมจริยัง ภิกษุทั้งหลายอริยมรรคมีองค์แปดประการนี้แหละคือตัว พรหมจรรย์ พรหมจรรย์เป็นชื่อของศาสนาคำว่าศาสนามีอยู่ในพระไตรปิฎกไม่ถึง10แห่ง 21,926 หน้า 45 เล่มในพระไตรปิฎก ท่านไปอ่านดูเถิด ฉบับเป็นภาษาบาลีล้วนๆคำว่าศาสนังศาสเน มีไม่ถึง10แห่งอาตมาค้นรวมไว้ไม่ถึง10แห่งนอกนั้นท่านใช้คำว่าพรหมจรรย์เวลาได้รับ สาวกตรัสรู้เป็นพระอรหันต์60รูปแรกๆท่านส่งไปประกาศ ท่านก็บอกว่าไปประกาศพรหมจรรย์ไม่ได้บอกว่าไปประกาศศาสนาพรหมจริยังประกาศเสถะเธอจงพากันไปประกาศพรหมจรรย์ทีนี้อะไรคือพรหมจรรย์ก็บอกว่าอริยะ อัตถังคิโกมโกพรหมจริยัง คือมรรคมีองค์8อันประเสริฐนี่แหละ คือตัวพรหมจรรย์ ในจำนวนมรรคมีองค์8นั้นย่อลงแล้วได้3สัมมาทิฏฐิความเข้าใจอย่างถูกต้อง สัมมาสังกัปปะความดำริ ความครุ่นคิด ตั้งใจปรารถนา อย่างถูกต้อง นี้เป็นส่วนของปัญญาสิกขา ต่อมาก็มีสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว เลี้ยงชีวิตชอบกระทำการงานชอบพูดจาชอบสามอันนี้ ก็มาเป็น ศีลสิกขา เหลือนั้นอีกสัมมาสติสัมมาสมาธิก็มาเป็นจิตสิกขาหรือว่าสมาธิสิกขารวมกันเป็น8เสร็จแล้ววิทยาลัยไตรสิกขาก็แปลว่า สถานที่ห่วงหาอาลัยห่วงใยผูกพัน อยู่ในความรู้ความเข้าใจในอริยมรรคมีองค์8ในไตรสิกขาในศาสนาของพระพุทธเจ้า พี่น้องทั้งหลาย เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ปัจจุบันนี้สังคมของเรา มีปัญหาอย่าง ลึกซึ้งรุนแรง แหลมคมแล้วก็เข้มข้นจนเกินกว่าสติปัญญาระดับ พวกเราธรรมดาที่จะเข้าใจได้ทะลุปุโปร่ง ปัญหาแม้แต่ความ ปลอดภัย ในชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่ ก็หาโอกาสปลอดภัยที่จะเกิดมาเป็นคนได้ยากอาจจะถูกฆ่าตายตั้งแต่อยู่ในท้องด้วยน้ำมือของแม่ ทั้งหมดนั้นเพราะโลกขาดแคลนศีลธรรม ขาดแคลนไตรสิกขาขาดแคลนอริยมรรค พระพุทธเจ้าจึงบอกว่ามาตลิปุตตัมหิติโพอาคาโต แม่จะเพ่งจ้องฆ่าลูกได้อย่างรุนแรง ลูกทั้งหลายก็จะฆ่าพ่อฆ่าแม่ พ่อแม่จะฆ่าลูกเพราะขาดแคลนศีลธรรมนี้รุนแรงมาก โลกปัจจุบันนี้จึงเป็นโลกที่เต็มไปด้วยปัญหานานาประการ การที่เราทั้งหลายได้เจียดส่วนเฟ้อส่วนเกินที่มีอยู่ ส่วน ไม่ถึงกับเดือดร้อนมาร่วมกัน กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์หล่อเลี้ยงธรรม จรรโลงโลกพดุงธรรม หล่อเลี้ยงธรรม หล่อเลี้ยงธรรมพดุงคุณภาพของมนุษย์ ให้มนุษย์มีคุณภาพมีศีลมีธรรมอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกนั้นพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเป็นการ กระทำตนเองที่ชนะโลกทั้งสอง การที่ท่านทั้งหลายได้เอาทรัพย์สมบัติมารวมกันวันนี้ 20,160 บาท มันอาจจะน้อยสำหรับเศรษฐี แต่มันมากที่จะประมาณค่าไม่ได้สำหรับพวกเรา